แล้วแต่เอาที่ถนัด เลียเบรกไปเก่งมาก สบาย ดีเยี่ยมพี่มิวมาแล้วพี่มิวมาแล้วเก่งมาก balance ดีๆลูกเก่งมากเก่งมาก ยากสุดยังตรงนี้ ยังเหรอ ไปเลยไปได้ไปเลยแอร์ไป
22 ปีทัวร์นาเมนต์แห่งตำนาน Singha mountain bike Thailand Open 2020 นำร่องมาตรฐานความปลอดภัย New Normal ประเดิมสนามยอดฮิต ณ ศูนย์การทหารม้า ค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรี ในวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน 2563 ติดตามข่าวสาร Singha mountain bike Thailand Open
ตีดูภูเขาเลย โอ้ ชอบไหม เร็วตามพี่ไม้เมืองให้ทัน ต่อยนะ พี่มิวกับเพื่อนชื่ออะไรนะ
เมือง
ไม่ใช่ เพื่อนที่ไปกับมิว
พี่หลงพี่หลง
อีหลง จะมาถึงไหนแล้วไม่รู้นะ ไม่เป็นล้มอยู่บนเขา
ประมาณนั้นแหละฮะ
<laughs> สนับก็ไม่ใส่ กลับมาเข่าแหกทำไงเนี่ย อ่ะไฟมือได้ที่
สามน้ำเงินยากไหมพี่เย้
ยากอยู่ที่นั่นก็
ไปไม่ได้นะพี่ทำไมยากไหมอยากไปไหมผมถามว่ายากไหม ต้องไปกับพี่อะไรได้รู้ชะตากรรม
<laughs> โอ้โหตีไปมาหมดแล้วดาวฮิวไหนก็ไม่กลัวเอาลงเลี้ยวขวา เร็วหน่อยรอเมื่อยแล้ว <laughs> รอเมื่อยแล้ว ไม่ได้ปั่นเมื่อยนะรอเมื่อย นี่ภูเขาเห็นนะตรงนั้นเป็นเป้าปืนใหญ่หนูเห็นนะ ตรงหน้าผาที่มีเป้าเห็นนะ รถ10 โล เมื่อก่อนยังขี่12 13 โลได้เลย <laughs> เอาแต่นี่มิวก็ขึ้นมาได้ไกลนะลูกอีกนิดเดียวเอง ต้องโยกไปข้างหน้าหน่อยดันดันดัน แต่เมื่อกี้มันติดหินใช่ไหมป้าเห็นแล้ว เลยเสียจังหวะนิดนึง หมดยังขึ้นเขาหมดยัง มีขึ้นอีกอ่ะ โอ้ ไปเร็วไปเร็วยุงมาแล้ว เป็นไงพี่แอร์ <laughs> ไปถ่ายคลิปอยู่สู้ๆนะ <laughs> พร้อมแล้วลงมาเลยลูก ป๋าพร้อมแล้ว เก่งมากเก่งมากโอ้สบาย โถขี่ดาวฮิวมาแล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บป้าว่านะ ไปได้ไปเลยลูกไปเลยจะได้ไม่เสียความเร็ว เดี๋ยวป้ารอพี่แอร์ ไปได้ไปเลยแอร์ตามมิวไปเลยเดี๋ยวป้าตามไปจะได้ไม่เสียความเร็วได้ไม่ต้องเบรก เก่งมาก แปลว่าป้าก็พอได้แล้วนะ หรือว่ารถมันดีขึ้นไม่รู้อะ น่าจะเป็นเพราะรถ มาเร็วลูกยุงกัด เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องให้แม่ฉีดยุงให้เนี่ย ยุงเพียบเลยมืดแล้ว มืดแล้วไปเร็ว ขออย่าให้ฝนตก
ถ้าฝนตกมิวไม่แข่งนะ
โอเค
เพราะว่าก็รู้ๆกันอยู่ว่าฝนตกแล้วสภาพมันจะเป็น
<laughs> โอเคป้าไปก่อนนะ มาว่า ก็ถูกแล้วเนี่ย น่าก็ตรงไปก็เจอลูกศรก็ไปตามลูกศรนู่น
เมื่อกี้พี่เห็นเด็กโบกมืออยู่บนภูเขา
จริงเนี่ย ไปเลยตามแอร์ไปเลยเดี๋ยวบ้าน
ล้อเล่นล้อเล่นไม่มีหรอก
จะ ป่านนึงก็มีคนขี่ขึ้นไปบนเขา
บนเขานู้นน่ะ
ไม่ใช่คนแล้วถ้าโบกมือ ไหนลิงเหรอ มองไม่เห็นอ่ะ ตาดีจัง ป๋ามองไม่เห็นเลย โอ้ยแล้วสอดแดงป๋าต้องไปตรงนู้นอีกนะ
จะออกตัวนะบัดนี้ข้างหน้าดูด้วย30 วินาที เอาละ เตรียม เอาละ15 วินาทีแล้ว ไปแล้วครับ
ตี ตามเพื่อนให้ทันนะ
รุ่นเอไปแล้วไม่เกิน10 ปี ต่อไปรุ่นเอ รุ่นจะไปดีด็อกดอเด็กดีเด็กดีครับ รุ่นดีรุ่นสี่เตรียมเลยครับเตรียมต่อเลยเพราะเราจะปล่อย1 นาทีเท่านั้นเอง ดีด็อกเดลต้า ดีเดลต้าซีชาลีต่อไปเลย ห่างกัน3 เมตร ถอยหลังหน่อยลูกรุ่นซีถอยหลังหน่อย
รายชื่อของรุ่น I รุ่น S รุ่น R รุ่น U รุ่น T
เฮ้ยสายยิกเลย
รุ่น O รุ่น W มาเลยรวบรวมมาเลย
ตัวนิดเดียว
ยังเหรอ
15 วินาทีเตรียม
อะไรเหม็นไหมวะเนี่ย
ใส่กันยับอ่ะ ฝุ่นตลบ
เอาซี ซีชาลีชาลี
เมลสู้ๆแต่โซ่ขาดตรงนี้ก็จบเลย
รุ่นทีครับรุ่นทีของทหาร รุ่นทีรุ่นที ทีเข้ามาเลยครับที
ตรงนี้มันก็ขึ้นเนินไปเลยเหรอ
15 28 ทีเอสเข้ามาเลยครับเอสเข้ามานี่เลย
ไม่ ไปเรียบเนี่ยอีกไกลอยู่ฮะ
รุ่นทีรุ่นเซฟ
กว่าจะไปขึ้นเขาอีกนู่น
เอสตัวนี้ก็พอเดี๋ยวให้ทีข้างหน้าจอด นะครับมาอีกคันหนึ่งก็น่าจะเป็น
B3 จาน
ผู้หญิง นะฮะหลวงพ่อรอถ่ายแล้ว
<laughs>
ผมเห็นลูกเกมเมื่อเช้าอายุ5 ขวบ ล้อถ่ายไม่ตัวเตี้ยกว่าล้ออีกที่ดูฮะยังปั่นไปแล้ว
ตีสู้ๆตีสู้ๆยกล้อหน่อย
หลวงพ่อเตรียมตัวรับด้วย โอ้โหเยี่ยมจริงๆเลยโอ้โหถูกกองนะฮะ
ไปเมือง
ใครที่มีคูปอง ดีชายอายุไม่เกิน10 ปี
มิวแล้วมิว
นักกีฬาเข้ารายงานตัวได้เลยครับ
มิวแล้วมิวแล้ว
นักปั่นเดี๋ยวรายงานตัวได้เลยที่ผม
มิวแซงแซงเพื่อน
อยู่ตรงกลาง อ้าว สำหรับ
เนี่ยแซงคนนี้ให้ได้ที่6
รุ่น A ครับรุ่น A ชายไม่เกิน8 ปีนะครับ
มิวแล้วมิวแล้ว
รายงานตัวครับ
อ๋อคนละรุ่นเนี่ย
มานี่เลยมานี่เลย
เย้เก่งมากเลย
มานี่เลยเดี๋ยวจัดระเบียบ ทำตัวมาทางนี้ลูก มาทางนี้ เด็กชายณัฐภูมิ ปั่นหุ้น ปั่นหุ้น ไม่ปั่นหุ้นแล้วโทษที จากทีมเต่าน้อยหนองโดนสิทธิ์ลูกพิมพ์ดูเลยลูก เริ่มจาก4หมายเลข B2 เด็กชายพีรพงศ์ ลูกหน้าเจ้าหนุ่มพิชิตครับเชิญครับ เดี๋ยวเราสบายนี่เลย ไม่ได้มาไม่ได้ เราทำงานไม่ได้ที่เราไปนี้แต่พอเราไม่อยากที่ขึ้นมา ต่อไปรองเรือ3 ปี 3ครับเด็กชายสิริกรพัวรักษานะครับสมาคมกีฬาจักรยานสมุทรปราการ
เย
เย้
้ ยิ้มหน่อย
ต่อไปรองแชมป์ลำดับ2ครับปี 5เด็กชายชัยนรงค์ศรีทอง โรงเรียนธนบุรี ต่อไปหมายเลข D4ครับรองแชมป์อันดับ1เด็กชายธีรพลเจริญสุข
เนม
ครับผมและชนะเลิศ รุ่นเดชายุเกิน10 ปีที่เด็กชายประภวิทย์เตชะธรรมพงศ์ นะครับจากทีมสำราญพุทธิปราจีนบุรี เอาเข้าต่อเข้ามาให้กับทีมที่ต้องแข่งขันครับ เตรียมลงสนามเลย รุ่น F F เข้าแล้วครับรุ่น E ต่อเลยครับ รุ่น E รุ่น G G H I K L M N และ V เข้าต่อเลยครับต่อข้างหลังเลยนะฮะเราจะเปลี่ยน เราจะปล่อยทีมละ1 นาที เข้าจุดเช็ค
ป้าโซ่โซ่
เอาละครับเหลืออีก3รุ่นเท่านั้นเอง
ป้าไปแล้ว
รุ่น L L L เอาละ
โอ้โหฝุ่นตลบ
แต่ละรุ่นห่างกัน1 นาทีโถแค่1 นาทีเนี่ยแซงกันสะบั้นเลย <laughs> น็อกเลย โอ้แล้วดูแต่ละคนนี่น็อกเหล็กนั่นเลยโอ้โหสุดยอดขอบคุณนะ ที่นางพร้อมอยู่ครับ
ป้า
ข้างบนนะ ข้างบนทางด้านข้างนะครับ
เร็ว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 
หมายเลขด้วย ลำต่อไปครับหมายเลข 2นายปัญญาฤทธิ์เพชรสิงหาครับ นะ สังหาโอเคผมพยายามอ่านสิง เพชรสังหาที่โอ้โหตายแล้วชื่อเหมือนนักมวยเลย ลำต่อไปครับรองชนะเลิศอันดับ 4ครับ คุณแทนคุณเนนก้องนะครับ
คิวกิน
ตกลงที่เท่าไหร่เนี่ย
หวยอะมั้ง
ชายไม่เกิน12 ปีครับ7ถ้วยรางวัล เอาไปเลยน้ำมันสลับหมายเลขติดหน้ารถนะครับใครยังไม่มาหย่อนกล่องรับชิ้นส่วนเดี๋ยวมารองชนะเลิศอันดับ 6เด็กชายยุรานุพัวรักษาครับสมาคมกีฬาจักรยานสมุทรปราการดีเสื้ออะไร เอาลุกยืนลุกยืนเอาลุกลุก รองชนะเลิศอันดับ 4ครับ 4-5เด็กชายมหิธรบรรดาพิมพ์
มิสิก
เขาคณา1850สระแก้ว 1805ใบหวยครับผม ต่อไปครับรองชนะเลิศอันดับ 3 40เด็กชายพัฒนพลทองเชื้อ เตา
ครับก็ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ จัดงานดีๆ แล้วก็ค่ายทหารค่ายอดิศรนะครับ ที่สระบุรีสนุกมาก ไว้ปีหน้ามาใหม่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราพวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย